KFC Taco Bell, what can I get for you?
นี่สั่ง KFC ไปกินอยู่บ้านจ้าเพื่อน นี่จ้าออกมา ซื้อมาจากบ้าน เย็นแล้วจ้า นี่เฟรนช์ฟราย เดี๋ยววันนี้เปิดเบิ่งไก่เดี๋ยววันเนี้ย แทนเทรนนี่ไก่ KFC จ้า นี่ค่ะ มันเย็นแล้วเป็นแซ่บบ่ เริ่มเย็นแล้วจ้า ก็จะมาฮอดบ้าน โอเค อันนี้เป็นเกรวี่ แล้วก็เป็นผักสลัด เป็นสลัดจ้า นี่จ้า ไปช้อปปิ้งมื้อนี้จ้า ไปสองร้านจ้า เดี๋ยวปิวมาเปิดให้เบิ่งว่าได้หยังแน่ค่ะ นี่ หิวข้าว เดี๋ยวกินไก่ก่อนจ้าเพื่อน เดี๋ยวปิวมาเปิดให้เบิ่งจ้า บัดนี้มาเบิ่งอาหารที่ปิวได้มามื้อนี้ค่ะ นี่ปิวได้หมูสับ แล้วก็เป็นไก่จ้า อันนี้เป็นแนวเฮ็ดพาย คอสพายนี่จ้า อันนี้เป็นซาลาเปาจ้า ปิวซื้อมาครั้งแรกจ้า เพราะว่านี่ลดราคาแล้วซื้อลองมากินลองมาจันค่ะ กุ้ง อันนี้สปริงโรลจ้า อันนี้ผลไม้แช่แข็งมา ราสเบอร์รี่จ้า กับอันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ค่ะ อันนี้เป็นคือจั่งขนมจีบไปจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ ลดราคาปิวเลยซื้อมาลองเบิ่ง อันนี้เป็นแบบมันฝรั่งค่ะ อาหารเช้าอยู่นี่ แล้วก็ได้เป็นลูกชิ้นปลาค่ะ ปิวลองซื้อมายี่ห้อนี้ ซื้อลองมากินเบิ่งค่ะ ลูกชิ้นปลา นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาของแช่แข็งไปไว้ในตู้เย็นก่อนจ้า จ้า บัดนี้มาเบิ่งอีกถุงหนึ่งค่ะเพื่อน ปิวไปสองร้านนะจ้ามื้อนี้ อันนี้เป็นเนยค่ะ เนยจืด กับได้ยาคูลท์มาสองแพ็คนี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวกระป๋อง อันนี้น้ำตาล คือน้ำตาลหยังก็ น้ำตาลแดงติ แล้วก็ผลไม้ อันนี้ได้ส้มมาถุงหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นบักม่วง ม่วงดิบ อันนี้เป็นชีส กินกับขนม นี่จ้า กับได้น้ำส้ม น้ำส้มกระปุกใหญ่หนึ่ง อันนี้ครีมใส่กาแฟ อันนี้ครีม แบบวิปปิ้งครีมจ้า จ้า มาเบิ่งอีกถุงหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นไข่จ้า ไข่ไก่ อันนี้ถั่วงอก พริก อันนี้เป็นเห็ดจ้า แล้วก็กล้วย อันนี้องุ่น อันนี้เป็นองุ่นเขียวค่ะ จ้า องุ่น ลูกน้อยๆ เองเนี่ยองุ่น อันนี้เป็นแอปเปิ้ลถุงหนึ่ง อันนี้แอปเปิ้ลเขียวถุงหนึ่งจ้า แล้วก็อันนี้เป็นเมล็ดอีหยัง ทานตะวันบ่นี่จ้า ใส่กับผักสลัด อีกถุงหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นแคนตาลูปจ้า อันนี้กับขนม นี่พริกจ้า พริกหยวกถุงใหญ่หนึ่งเลย อันนี้พีนัทบัตเตอร์ นม อันนี้นมอยู่ใน อันนี้ยังอยู่ เลยซื้อไอ้อันน้อยมา อยู่ตู้เย็นยังอยู่จ้าเนี่ย นมแล้วก็ซินนามอน กลิ่นซินนามอนจ้า อันนี้เป็นแบบน้ำซุปเฮ็ดอาหาร แล้วก็โยเกิร์ตจ้า โยเกิร์ตกับเปรี้ยวได้หยังอีก อันนี้เป็นต้นหอมค่ะ ต้นหอม อันนี้เป็น คือเนี่ยเนาะ ซอยซอสนะ คือหยังวะ น้ำซอยซอสนี่แหละ <laughs> ซาร์ดีนค่ะ เป็นปลาแบบปลากระป๋องซาร์ดีน อันนี้ของสามีปิวจ้า แล้วก็มีเห็ด เห็ดกระป๋อง นี่เป็นเห็ดกระป๋อง เออ นี่อีกขวดหนึ่ง ซอยซอสขวดหนึ่ง อันนี้หนึ่ง อันนี้เป็นครีมชีสค่ะ นี่จ้า มาเบิ่งอีกถุงหนึ่ง นี่เป็นขนมปังจ้า ขนมปัง อันนี้เป็นขนมปังใส่สตรอเบอรี่จ้า นี่ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มจ้า แบบน้ำโซดา แล้วก็อาหารแมวค่ะ มาเบิ่งอีกถุงนี่ค่ะ ปิวไปอีกร้านหนึ่งจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งว่าเป็นถุงอีหยังอยู่ในนี้ <laughs> ว่าถุงใหญ่คัก เดี๋ยวออกมาก่อน นี่ค่ะ เป็นลูกพรุนนะคะ นี่ค่ะ ลูกพรุน โอ้ แม่น อันนี้บ่แม่น อันนี้จ้า ถุงลูกพรุน นี่ค่ะ นี่หวานแซ่บดีเลยอันนี้จ้า กินระบายดีคักจ้า นี่มีประโยชน์เลยเนี่ย ลูกพรุน แล้วก็อันนี้เป็นพวกนัทจ้า อันนี้ก็ปิวได้นี่มาเป็นกล้วย ว่ากล้วยหยังก็ กล้วยแห้ง กล้วยอบแห้ง อันนี้เป็นข้าวจ้า อันนี้คล้ายๆ เป็นคือข้าวนะจ้า นะคะ อันเฮ็ดซุปข้าวบ้านนี้
Thanks again, thanks.
นี่จ้าได้อาหารประมาณนี้ค่ะ ไปช้อปปิ้งอาทิตย์ละเทื่อค่ะเพื่อน นี่ปิวที่ได้มามื้อนี้จ้า ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้าที่กดเข้ามาเบิ้งวิดีโอปิวจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่จ้า จะกินบ่ขนม
Your cognitive ability.